สวัสดีค่ะน้องๆ Kids Family และก็คุณแม่น้องๆ Kids Family ค่ะ วันนี้พี่ละภูมีหนังสือเยอะแยะ แต่วันนี้เอามาแค่3เล่ม ค่ะเล่มที่1จาตุสิ่งประดิษฐ์ เล่มที่2อาชีพที่เราพบ นะคะ และเล่มที่3หนูเกิดมาได้อย่างไร หนังสือเล่มนี้ก่อนนี่เป็น
หนังสือเรื่องอะไรคะ
หนังสือเกี่ยวกับหนังสือประดิษฐ์
ชื่อเรื่องอะไรคะชื่ออะไรคะ
ตาตุปาตุ หนังสือเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์
อืม
ที่ไม่มากมายเยอะมาก
ค่ะอันไหนที่
หน่อย สิ่งประดิษฐ์
ที่ลำพูชอบอะค่ะ อันไหนเอ่ย งานประดิษฐ์อันไหนนะ
อันนี้ค่ะตลกดี
ไหนดูสิ
ก็คือ ปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มปุ่มปัง ปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มแล้วก็
โอ้มันเป็นยังไงอะมันประดิษฐ์อะไรคะไหนดูดิ อันนี้มันคือเครื่องประดิษฐ์อะไรอะ
นี่ค่ะ
เสื้อผ้าสำหรับถูบ้าน <laughs> มันเป็นยังไงนะน้องๆยังไม่เคยเห็นไหนเล่าให้ฟังสิมันทำยังไงได้บ้าง
ก็แค่
<laughs> ไหน
นี่
ไหน ไหนดูดิมันตลกตรงไหนไหนดูดิโอ้โห นี่นะคะเขาสอนอะไรเนี่ยเขาประดิษฐ์เป็นยังไงนะ
เขาประดิษฐ์แบบ
ไม้ถูพื้นแบบใหม่เหรอ
ใช้ขัน นิ่งอย่างนี้เลยค่ะโอ้ยหัว
อืม อืม
นี่ขากลางหา
อืม
นี่ก็เอา หัวเสียงไงคะ
อืม นะคะ โอเค นะแล้วไหนอีกอันไหนอีกที่มันแบบเจ๋งๆได้สิ่งประดิษฐ์อันไหนนะ
สิ่งประดิษฐ์
เครื่องไหนนะเครื่องมันใหญ่โตมโหฬารมากเลย
นี่ค่ะ
โอ้โหนี่เครื่องไล่ปีศาจนี่ใช่ไหมโอ้โห
นี่ก็คือเขามีของ
อืม
ที่สามารถไล่ปีศาจได้แผ่นซีดี
อืม
นี่อะไรนะอะไรอะ
อันนั้นน่ะเหรอ
ใช่
สะท้อนแสง
สะท้อนแสง
อืม
ส่องอันนี้สะท้อนแสงเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อืม
ตุ๊กตามีไว้เป็นผีและนี่เสียงกิ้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 ง
อืม อื ม
และนี่เอาไว้ทำอะไรอะ
ถ่าน
ถ่านเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้เผื่อว่าถ่านหมดไงก็เลยเป็นถ่าน
เผื่อว่าถ่านหมด
สำรอง
เป็นถ่านสำรองของไฟฉาย แล้วก็อันนี้ให้เสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
อืม อืม
นี่จับ นี่ไว้จับค่ะ
อ่า โอ้โหสุดยอดเลยเนาะโอ้โห และอีกอันหนึงสุดท้ายเลยเป็นลูกโป่งอะไรนะคะลูกบอลลูนอ่ะป้องกันเด็กหายอ่ะ ไอศครีมอ๋ออันนี้มันเป็นบอลลูนไอศครีม
นี่นะคะ
อืมมันยังไงคะ
ครั้งที่หนึ่ง
มันประดิษฐ์ยังไงอืม
กดปุ่มสตาร์ท
อืม
ครั้งที่สองมันจะเป่าขึ้นมา
อืม แล้วหน้าตามันเป็นยังไงเนี่ยหน้าตา
เดี๋ยวพี่ มันจะสแกนหัว แล้วเดี๋ยวพี่ระบุจะนับให้ดูนะคะว่ามีคนใส่เสื้อชูชีพกี่คน1 2 3 4 4 คน
อืมหือแล้วมันมีอะไรบ้างอ่ะนอกจากชูชีพแล้วนะคะ มันมีขนมมันมีน้ำมันมีอะไรไหมไหนดูดิ มีอุปกรณ์บ้างในเสื้อชูชีพอ่ะทางด้านซ้ายเห็นไหมน่ะ
มีค่ะ นี่
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะที่เขาโชว์น่ะนี่ไงเสื้อสีส้มๆอ่ะชูชีพอ่ะดูดิมันมีอะไรบ้าง
มีหนังสือการ์ตูนนกหวีด
เออ เออ
น้ำขนม
อืมเอาไว้ทำอะไรอะคะพวกเนี้ย
เอาไว้กิน
เอาไว้กินนะคะโอ้ โอเค อ่ะ เรียบร้อย อันนี้สอนอะไรคะ
เรื่อง หนูเกิดมาได้อย่างไร
อืม ว้าว อืม
นี่จะหมุนได้นะคะเดี๋ยวพี่ลำพูหมุนให้ดู
พี่ลำพูเนี่ยค่ะเกิดมาจากอะไรนะคะอะไรของคุณพ่อคุณแม่นะ
เกิดมาจากความรัก
เกิดมาจากความรักนะคะ
น้องๆดูนะคะว่าน้องๆจะเลือกหมุนไปทางไหน พี่ลำพูจะเรียกว่าอันนี้ข้อธรรมชาติ
อ๋อไหนนะคะไหนนะคะ
นี่ข้อธรรมชาติ
อ๋อข้อธรรมชาติ โอ้ โอ้
มาถึงส่วนนี้แล้วค่ะ
อืมอันนี้เป็นยังไงคะ
งงมากเลยค่ะ ชึบ
โอ้ อันนี้เขาสอนอะไรล่ะคะ
อันนี้เชื่อมต่อกับอันนี้นะคะดูนะคะปึ๊บ
อันนี้เขาสอนอะไรคะ
กุ๊บ สอนเรื่องร่างกาย
อืม งานนี้เขาสอนอะไรเราคะ
ผู้หญิงผู้ชาย
อ๋อ
นี่ผู้ชายนี่ผู้หญิงนี่ผู้ชาย
ผู้หญิงกับผู้ชายต่างกันยังไงอะคะ
ผู้ชายจะมีจังน้อยที่ยาวแต่ผู้หญิงจะมีจิมิ พอน้องๆโตขึ้นจะ เสียงเปลี่ยนไป คุณพ่อมีลูกกระเดือกแต่คุณแม่ไม่มีลูกกระเดือก
อืม
ลูกกระเดือกมันอยู่ตรงนี้นะคะ
อือหือ อันนี้เขาสอนอะไรเราคะหน้าเนี้ย
คือ สอนว่า คนไม่รู้จักมันทำอะไรเราต้องทำยังไง
อ๋อ
อย่างนี้นะคะ และนี่เล่มสุดท้ายจะเปิดแค่หน้านี้นะคะ
อันนี้เรื่องอะไรคะ
เรื่องอาชีพ
เรื่องอาชีพอืมไหนคะ โอ้ไหน นี่ โอ้โหอันนี้คืออะไรนะคะ
วาดรูป
วาดรูปเหรอคะอ๋ออันนี้ทำอะไรคะ
นักวิทยาศาสตร์
นักวิทยาศาสตร์โปรแกรมไงเออ
ก็คือ
อันนี้อะไรคะ
พี่ลำพูเคยไปเล่นชักเขยอะและสีแดงแพ้
อ๋อ <laughs>
ไง สีแดงพูดผิดสีแดงชนะสีน้ำเงินแพ้
อืมค่ะ
พี่ลำพูก็เลยได้เหรียญทองมา
อืมโอ้ไหนคะโอ้ไหนเล่าให้ฟังสิคะไหนหน้านี้เล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็คือนี่จะเป็นผู้กำกับ
อืมอันนี้ผู้กำกับอยู่นี่นี่ผู้กำกับอันนี้คือช่างถ่ายภาพอันนี้คือช่างกล้อง
ไม่ใช่นี่คือช่างฟังเสียง
เออฟังเสียงแล้วคนนี้ล่ะคะ
คนนี้คือนักแสดง
เหมือนลำพูป่ะนักแสดง
คนนี้คือนักร้องเพลง
อ๋อนี่แต่งเพลงโอ้
นี่คือผู้แต่งหน้าจ้าปีศาจ
อ๋อ โอ้อันนี้ใครคะอันนี้สไตลิสต์ใช่ไหม
สไตลิสต์
โอ้ดูแลเสื้อผ้า
สไตลิสต์คืออะไร
ดูแลเสื้อผ้าไงคะให้นักแสดงไง
นี่ผู้เขียนหนังสือนี่คือผู้เขียนบท
อันไหน โอ้นักเขียน อืม
ผู้เขียนบท
อือหือ
พอแล้วค่ะ
อืม
ถ้าน้องๆอยากจะซื้อก็สั่งได้นะคะเล่มที่1จาตุสิ่งประดิษฐ์ เล่มที่2อาชีพที่เราพบ นะคะ และเล่มที่3หนูเกิดมาได้อย่างไร อันนี้จะไว้ใต้ ถ้าน้องๆอยากได้น้องๆก็ไปสั่งได้ นะคะคุณแม่บอกหน่อยว่าสั่งที่ไหน
โอ้ตามร้านหนังสือเลยค่ะ
ตามร้านหนังสือเลยค่ะ ตามร้านหนังสือที่มีเปิดแอป Google หรือแอปอะไรก็ได้นะคะ กดไลค์กันเยอะๆนะคะกดไลค์กดไลค์ กด Subscribe ช่อง Kids Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย